สวัสดีครับ อยู่ผม tonrak ซ่านะครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาเล่นเกมของทั้งค่าย 2K มากนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมบาสเกตบอล NBA นะครับ ซึ่งชื่อเกมว่านะครับ NBA 2K 2016 นะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นภาคใหม่ประจำฤดูกาล 2015 ถึง 2016 นะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถให้โหลดได้แล้วนะครับ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android เลยนะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 283 บาทนะในระบบ Android นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะต้องการพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นั่นก็คือ3จิกด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต้องให้พื้นที่มันเหลือค่อนข้างที่จะเยอะสมควรนะครับ ถึงจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะฮะ สำหรับภาคนี้นะครับก็จะกับปรับปรุงเรื่องกราฟิกใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เรียกว่า เทียบชั้นกับพวก PC หรือว่าเครื่องเกมคอนโซลได้เลยสบายๆมากนะครับ ตรงนี้นะครับผมตัวเกมเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้ทำให้มันเป็นแบบกราฟิกแบบอลังการเลิศหรูนะครับ เพราะว่าผมปรับให้มัน ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเครื่องผมจะกระตุกนะครับ เวลาเล่นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่มาดูรีวิวกับเกมนี้นะครับสำหรับเครื่องใครที่แรงๆนะครับ ก็ลองโหลดมาแล้วก็ลองปรับให้มันแบบ เต็มเต็มดูนะครับ ภาพจะบอกเลยว่าภาพสวยมากนะฮะแต่ของผมปรับไม่ไหวจริงๆครับ ภาพมาได้เท่านี้แหละนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกมมากระตุกนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห จะสังเกตนะครับว่าในพื้นที่ตัวในสนามเนี่ยนะครับ จะไม่มีตัวสำรองหรือว่าอะไรอยู่เลยนะครับ เพราะว่าผมปรับมันลงมานะครับ เรื่องสเปคอย่างเงี้ยนะฮะไม่งั้นผมเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ เครื่องมันกระตุกนะครับ ขนาดปรับลงมาแบบสุดๆขนาดนี้นะครับ บางทีเครื่องผมยังกระตุกเลยนะฮะก็ต้อง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้40ฮะ เยี่ยมครับ พูดไปถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ อ่ะปรับกราฟิกลงมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวสำรองไม่มีนะฮะก็ อย่างเงี้ยแหละนะครับทำใจฮะ เครื่องผมมันรับไม่ได้จริงๆครับ ได้เท่านี้นะฮะ ไม่งั้นถ้าไม่ปรับลงนะครับ เวลาเล่นนี่โอ้โหกระตุกชิบหายไววอดเลยนะครับ เล่นไม่ได้ ใครที่เครื่องแรงๆก็ลองโหลดมาดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปรับให้มันกราฟิกมันเต็มๆดูนะครับ จะถือว่าโอเคสุดยอดมากนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็คือผม เล่นในแบบโหมด Quick Match ธรรมดานะครับ ซึ่งก็เลือกทีมมาแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ที่ผมโหลดมาเนี่ยนะฮะเอ้าไม่ลงอีก ในตัวเกมนะครับมันจะมีให้เล่นทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะมีโหมดแบบว่าสร้างตัวเองด้วยนะครับ สร้าง นักบาสขึ้นมานะครับ ก็คือสร้างให้แบบว่าเป็นนักบาสที่แบบเราเป็นคนควบคุมเองนะครับ ตัวคนเดียวเลยนะครับ ก็คือทั้งทีมเราจะควบคุมได้แค่คนเดียวนะครับ ประมาณว่าเราสร้างให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาได้ประมาณนี้นะฮะให้ตัวเราเองประมาณนั้นแหละ สร้างให้มันมีชื่อเสียงแล้วก็แบบ เป็นนักบาสชื่อดังก้องโลกอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ โหมด Quick Match ธรรมดานะครับ เล่นแบบฝึกซ้อมไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดแบบ ชิงถ้วยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนพวกนั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> มันแบบว่าเครื่องมันกระตุกอะเวลาเล่นบางที ผมก็เลยนะรีวิวให้ดูบางส่วนแล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้ โอ้ยเล่นไม่ไหวเลยเว้ย มันเก่งอะ จะปรับให้มันไม่เก่งไงไม่รู้ผมไม่ได้ดูตรงส่วนนั้น เอ้าหมุนหน่อยหมุนหน่อยเพื่อนหมุนหน่อยหมุนหน่อย เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห โดนแบบว่าโดนแย่งโดนอะไรไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย มึงจะแม่นไปไหนนี่เฮ้ย โอ้โห อ้าย หืมอะไรวะ อ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะช่างมัน ก็สำหรับเกมบาสเกตบอลนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า คนที่รู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเกมนี้มันจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยว ลงไหมลง ฟาวด้วย ได้คะแนนด้วยแล้วก็ฟาวด้วยนะครับ สำหรับเกมบาสเกตบอลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4 quarter ด้วยกันนะฮะอย่างที่คนที่ดูบาสอยู่แล้วจะเข้าใจนะครับ ผมจะชู้ตลงไหมจากที่ผมลองเล่นมานะชู้ตอย่างนี้ไม่เคยลงเลยนะ <laughs> นี่ไง ไม่รู้มันชู้ตยังไงวะ ไม่เคยลงเลยจริงๆอะ ยอมอะ นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม เห็นไหมขนาดผมปรับโหมดให้มันลงมาบอกว่าต่ำสุดแล้วนะมันยังมีกระตุกอยู่เลยอะ เอ้า เฮ้ยดีรับ เอ้ยโอ้โห3แต้ม ชัวร์ฮะนี่ไง บังคับค่อนข้าง ยากอยู่นะผมว่านะเพราะว่า อยากให้มันเอ้า อยากให้มันกดแบบว่ากดเข้าไปแย่งเองอ่ะเข้าไปแย่งเองเข้าไปหาตัวผู้เล่นเองแบบว่าเข้าไปแย่งเหมือนถ้าเป็นเปรียบเทียบกับเกมฟุตบอลก็อย่างเช่น กด X ค้างอะไรเงี้ยแล้วให้มันไปแย่ง ลูกบาสมาลูกบอลมาเองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันไม่มีให้กดค้างอะดิเราต้องวิ่งไปหาเองนะครับวิ่งไปแย่งเองนะ วิ่งไปบังเองวิ่งไปแย่งเองซึ่งมันแบบค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเนี่ยไม่ลงอีกแล้ว ตาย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 เอ้ยฟาวด้วยเหรอวะ โอ้โห อืม อืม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  อ่ะ คืออะไร <laughs> คืออะไร ส่งกลับหลังเหรอ อ่ะอันนี้ทีมผมได้ฮะ เย่ แหวกเข้าไปแหวกเข้าไปเพื่อที่จะชูตครับนี่เอ้ยออกเองด้วย เหลืออีก5วินาทีครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับใน quarter แรก อันนี้เป็นชิคาโกบูลนะครับเจอกับทางด้านยูทาห์แจ๊สนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูบาสเท่าไหร่ก็จะไม่รู้จักไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่นะครับนักบาส จากที่ผมเคยรู้จักเคยจำได้ก็จะเป็นพวกใครอะ เหยาหมิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โคตรนานมาแล้วนะครับ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปล่อยมันไปครับพวกนี้นะฮะ มันเตือนให้ไปเล่นเกมของมันนะครับซึ่งก็ผมไม่ไปฮะ ผมเล่นเกมนี้อยู่ เอ้า โอ้โหแล้วเนี่ย ส่งมาอย่างนี้อ้าวได้เว้ยเฮ้ย โอ้สุดยอด ส่งทางด้านนี้ครับเอ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ได้คะแนนบ้าง โอ้ยต้องวิ่งอย่างนี้ เอาเฮ้ยจะปล่อยให้มันชูต3แต้มได้ไง บังหน่อยบังบังบัง บังครับบัง บังครับบังหน่อยบังหน่อยเอ้ยทางนู้น3แต้ม โอ้ยนึกว่ามันจะชูต อีก4วินาทีครับ มึงไม่ชูตก็มึงฟาวนะ เฮ้ยลงอ่ะ โอ้โห ยอมอ่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยชูตเอง โอ้โดนปัด สุดยอด เอ้ยเดี๋ยว ชูตเองชูตเองชูตเองเพื่อนเอ้ยอยู่ไหน แย่งอีกแล้ว บังครับบังโอ้โห บอกเลยว่าคอมมันค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะส่วนนี้ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ อยากลองชูสามแต้มบ้างว่ะ แต่มันไม่ปล่อยให้เราว่า เอ้ยชูตไม่ได้ เอามาชูตอย่างนี้ เอ้ย ลงไหม ลงครับ 10 แต้มแวว อะไรอ่ะ มันฟาวอะไรวะ มา แหม นั่งเก๊กท่าเชียวนะ คนดูนะฮะ <laughs> เอ้า ทำไมมันได้วะ มีงงบ้างเล็กน้อย จริงๆ จริงๆเนี่ย ตัวเกมเนี่ยนะครับ ถ้าปรับสเปคให้แบบ โอ้โห แบบเต็มพิกัดแล้วก็บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับ ผมลองปรับดูแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องผมเล่นไม่ได้เลยฮะ มันกระตุกแบบมโหฬารน่ะ ต้องเครื่องที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีแรมสูงกว่านี้หน่อย ถึงจะเล่นแบบว่าสเปคสูงกว่านี้นะครับ เครื่องโทรศัพท์สเปคสูงกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้มันแบบเต็มพิกัดดู รับรองเลยว่าภาพสวยสุดยอดจริง ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเกมนี้แบบว่าในพวกเครื่อง PC หรืออะไรเงี้ย ลองไปหาดูครับ พวกรีวิวอะไรเงี้ย มีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ NBA 2K นะครับ แต่ว่าเป็นในระบบ PC แล้วก็ระบบของตัวเกมคอนโซล เช่นเกม PlayStation 4 อะไรเงี้ย หรือ Play 3 ก็ได้นะฮะ มันก็จะมีซึ่งภาพสวยจริง ผมโยนไปไหนวะ ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจริงมากนะ แต่ไม่ใช่โทรศัพท์นะฮะ โทรศัพท์ก็ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าใน PC เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจริงเลยมากๆ แล้วบังคับค่อนข้างจะยากด้วย บังบังบังเฮ้ยบังบัง <laughs> โอ้โห ยอมมึงจริงว่ะ แหม ใครมั่งวะเนี่ย บัตเลอร์ บรูค โอเค ยัง quarter ที่2อยู่นะครับ ในนี้ตอนนี้ <coughs> ก็ผมตามอยู่นะครับ 10-25 นะครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะห่างมากนะฮะ บอกเลยนะครับว่าห่างจริงๆ ชุด ไปแววไปแววไปแววอย่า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  บังไว้น้องบังไว้บังไว้บังไว้หน่อยบังไว้หน่อย บังไว้บังไว้ เฮ้เฮ้ สำหรับเกมตัวเกมภาคนี้นะครับ จะบอกว่าในพวก ระบบ iOS จะต้องเป็นระบบ iOS ที่ iOS 9 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นได้นะฮะแล้วก็ส่วนระบบ Android เนี่ยนะครับ จะเป็น Android 4.3 ขึ้นไปนะครับ จะเล่นเกมนี้ได้แล้วโหลดเกมนี้มาได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับตัวเครื่องด้วยนะครับ สเปคเครื่องของคุณนะครับว่าสเปคมัน แรงพอที่จะเล่นเกมนี้ได้ไหมนะครับ ก็ลองโหลดลงมาดูแล้วกันนะฮะ ส่ง ปู เอ้ย ไปไหนอะไปไหนไปไหนบัง โอ้โห29-12ก็ยอมพ่ายแพ้ไปโดยสิ้นเชิงง่ายๆ ไม่ได้ส่งให้ไอ้นี่นะเว้ยเฮ้ย ชูดเลย3แต้ม ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าชูดลงเลยเหรอ น่ะ แล้วดูดิว่ามันชูดแล้วมันลงอ่ะ โอ้โหชูดไกลไปเลยเพื่อนไม่ทันครับ หมดเวลา quarter ที่2ครับผมก็ยัง แบบว่า ไม่ไหวเลย สู้ไม่ไหวครับสู้พวกนี้ไม่ไหวจริงๆ เนี่ยก็อันนี้เป็นสถิติแล้วก็พวกเบื้องหลังอะไรเงี้ยมันเอามาให้ดูนะครับเหมือนกับแบบว่า เนี่ย เป็นในแต่ละช็อตแต่ละช็อตว่าโอ้ยสวยสดงดงามนะ ช็อตแต่ละช็อตอะไรอย่างงี้ ครับผมโอ้โหสุดยอด นี่ครับ Time Report มาแล้วครับ เป็น quarter หลังบ้างนะฮะตอนนี้จะเป็น quarter ที่3นะครับที่เราจะมาเริ่มเล่นกันนะครับ มี4 quarter ด้วยกัน อึฟ ส่งให้เพื่อนหน่อย ไปบุกบุกบุกเข้าไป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  เอ้ย โอ้ไม่หมุนแล้วหมุนแล้วเป็นอย่างนี้ก็ไม่หมุนแล้ว ปัดได้ครับปัดได้เอ้ยปัดปัดปัดอีก นั่นแหละเยี่ยม โอ้ย บังคับยากอะ ดูมันวิ่งหนีวิ่งฉิวเลยฮะ แล้วก็ส่งกัน โอ้โห 3แต้มอีกแล้ว ไม่มีใครปิดเลย ซึ่งก็ปิดยากฮะ ยอม ส่งนี่ ส่งนี่ ส่งดิ ส่ง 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 ชุด ตุ้ม เยี่ยม กว่าจะได้ชุดสักคะแนน เอ้ย สัก2คะแนนอย่างเงี้ย มันช่างยากลำบากเหลือเกิน ปัด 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 ปัดหน่อย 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 โอ้โห แล้วไปปัดตรงนั้น พี่เอ้ย ฟาวเลย ถ้าดูในภาพแล้วแบบว่า ถ้าคนดูเต็มสนามนะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ แต่ผมปรับได้นะ แต่ถ้าปรับแล้วมันจะกระตุก มันจะเล่นไม่รู้เรื่องเลยอะ เอ้ย ส่งดิครับ จะส่งก็ส่งดิ เอาเหลืออีก2วินะ 2วินะ ชูดเปล่า อย่าบอกนะลง ยังได้อีกอะ ที ลงดิ ลง ไล่มาแล้ว ไล่มาแล้ว ถึงแม้จะห่างก็ตาม <laughs> ใช้มาแล้วเล่นดีๆหน่อย เฮ้ย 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 อาน่ะ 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 ยายา เย่ หล่อจังนะมึง โอ้โห ใช้ได้ จะเห็นว่าป้ายโฆษณานะครับ มันจะไม่มีอะไรเลื่อน จริงๆแล้วมันมีเลื่อนนะ มีแบบโฆษณานู่นนี่นั่นเลื่อนแบบภาพสวยเลยอะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมปรับ โอ้โห ลงด้วย 3แต้ม สุดยอดเพื่อน ไอ้สักลาย <laughs> ผมปรับสเปคให้มันต่ำลง เอ้ย อย่าให้มันชูดได้ 3แต้ม บังมันไว้เว้ย ทางนู้น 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 วิ่งไปแล้วด้วย อย่า ยอมฮะ เวลายังไม่หมด อีกอย่า เอ้ย อย่าพึ่ง อึฟ เข้าไปข้างใน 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 ส่งเพื่อน ส่ง เย่ อะไรวะเนี่ย อย่าไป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 บังบังบังไว้บังไว้ เอ้ยสุดยอด ชูดครับ เอ้ย เอาอีก30วิฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบังไว้ดีๆเพื่อนบังไว้ดีๆเพื่อน อย่าให้มันชูดได้ โอ้โห ไปไป ไม่ลงครับรับเยี่ยมไปเลย14วินาที14วินาที14วินาที ดังแม่งเลย นี่แหละ <laughs> เอามึงเอา8วิ8วิอย่าให้มันชูดได้5วิแล้ว5วิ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 เอ้ยอย่าระวัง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  บัง โอเคฮะไม่เสียคะแนน quarter ที่3ครับหมดเวลาไปฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ภาพอะไรเงี้ยตัวอย่างอะไรเงี้ย <coughs> มาครับอันนี้ก็จะเป็น quarter สุดท้ายแล้วนะครับ quarter ที่4นะครับ ผมทำใจอยู่แล้วล่ะนะว่าทีมผมเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่า มันเก่งอะ ชูดก็ชูดยากด้วย <coughs> ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเพื่อน ส่งครับส่งไอ้ย่าส่งไปดิไปไปไป ชูดแม่ง เลย เฮ้ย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  โอ้มึงจะเก่งอะไรขนาดนี้นั่นแหละดี ไปส่ง เข้าในครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็วิ่งเข้ามาชุดเอ้ยมูหลุดมือได้ไง โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยแม่งเก่งไปไหน เอาอะไรอีกอะ คืออะไรเนี่ย พักเหรอเมื่อกี้พักเบรกเหรอ อีก3นาทีครับ ค่อนข้างที่จะ บีบหัวใจจริงๆชูดดิ ลงเปล่าไม่ลงด้วย มีกระตุกบ้างนะครับเป็น บางระยะขออภัยด้วย อ๋อแล้วมึงไปยืนตรงนั้นทำไมอ่ะบังคับมานี่ดิ โอ้โหโอ้โหหมุนขนาดนี้โอ้ย ลงไปเถอะ นั่นแหละอะลงไปลงไป ยอม เอ๊ะส่ง เอ๊ะ ส่งทางนู้นครับ ชูดไปเลย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะผมเนี่ย D บง D บวกหรือว่า C บวกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเวลาชูด ถ้าชูดได้ C บวกหรือว่า B หรือ A อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโอกาสลงนี่ค่อนข้างสูงเลยแต่ถ้าได้มาเป็น D หรือว่า D บวกอะไรพวกเนี้ย มันจะชูดไม่ลงอ่ะ ไม่รู้ไปปรับอะไรไปทำอะไรตรงไหนหรือว่าไปฝึกชูดอะไรยังไงตรงไหนผมก็อันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะ เงียบรับแย่ ทุย ไปไกลแล้วฮะ คะแนนไปไกลแล้ว มังนี้โอ้ โอ้ ชูดไปเลยชูดไปเลยเอ้ยโอ้ยไม่ลงอีกแล้ว เอา บังหน่อยบังเพื่อนบังบัง บังยังไงก็ลง <laughs> เหลืออีก1 นาทีครับ จะหมดเวลาเวล ก็ สำหรับ quarter นี้นะครับถ้าหมดเวลานี่ก็ ผมก็ขอ จบเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เลยนะครับ หมดเวลา quarter นี้ในแมตช์นี้ ก็คือเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าค่อยมาว่ากันนะครับในส่วนอื่นโหมดอื่นนะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะให้ดูไปทีละโหมดทีละโหมดกันแล้วกันนะครับ รอคลิปต่อไปนะฮะว่ามันจะอะไรยังไงบ้างนะครับ หมดเวลา quarter นี้ก็แมตช์นี้ก็ แค่นี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบนะครับชอบ พวกเกมแนวนี้หรืออะไรยังไงนะครับก็ กดติดตามกดSubscribe ผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีเกมนู้นเกมนี้มาให้ดู ไปเรื่อยๆกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ จบเกมนี้ก็พอแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะ3 แต้ม โอ้ยมันวิ่งเข้ามาข้างใน คะแนนอยู่ที่23จบแล้ว หืม หืมหืม เอามึงจะชูดไหม ชูดดิชูดดิชูดไปเลยชูดไปเลยยังไงกูแพ้มึงแล้วชูดเลยชูดเลย เออนั่นแหละ52-23อีก9วิชูดแบบไกลๆไหม โอ้โห เออเอาชูดเลยชูดเลยเพื่อนชูดเลยชูดเลย ชูดเลยเออไม่ชูดเว้ย อ่ะโอเคครับก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับนี่ฮะคนนี้ครับ จอร์แดนนะครับ Player of the อะไรเนี่ย Player of อะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้นะฮะ อ่ะก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะยังไงก็ฝากอีกรอบนึงแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ยังไงสำหรับคนที่ชอบนะเดี๋ยวจะมีเกมนู่นนี่นั่นเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับมาให้ได้ดูกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากด้วยบ๊ายบายครับผม